ไป
ไปแหละอยากไปไกล
โอ้
เอ้า
อยากไป
เขาทางเลยนะมั้ง
ไปทางใดเด้บัดนี้
เดี๋ยวพาข้ามไปเที่ยวมุกเลย
นี่
โอ้ไปบ่
เข้าทางมา
โดยเอาก่อนอื่นก็สบายดี
สบายดีเด้อ
น้องบันสบายดีไอ้
สบายดีน้องบันนะคะสบายดีไอเอกบอก
โดย
อยากให้อย่างเพิ่น
ก็คือว่ามื้อนี้ก็หลายๆช่องเนาะจ้องอยู่คืนบ่
คืนหน่อยคืนลายซ้ำได้น้องบัน ลายเติบ
จักจักสิอันว่าอันเดียวเบิ่งกล้องได้เนาะ
แก้มแล้วจนแดงหมดแล้วเนาะ
แม่น
กล้องกล้องชุมอยู่ว่าซั่น
เตรียมหาที่
กลัวฮอดว่าน้องบุ๋มลาลาช่องเจ็ดก็ยังเป็นรองเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าว่า
ดีใจอยู่บ่น้องน้องบันมีอัน เอฟ ซี เพิ่นมาเยี่ยมมายามมีทางอันทีมงาน YouTube มาหลายผู้หลายคนนี่
ดีใจ
ดีใจหน่อยบ่ดีดีใจหลายเติบ
คนสิคำ
จนว่าสิตกใจไปเนาะตกใจก็ตกคอยเขาอยู่คะแนนจะตกแฮงวาบหน่อยหนึ่งใครอยู่เนาะพี่น้อง
แม่เมื่อก่อนก็มี เอฟ ซี มาลิดน้ำลายมานี่บ่เออแล้วมี YouTube มานำปะเนี่ยหรือว่าครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่ลายปานนี้เนาะ
ให้น้องเพิ่นหัวลายน้องเพิ่นจะให้
แต่ไปบุญลงไฟเอาซื่อ
ดีใจจนน้ำตาออกว่ะเนี่ย
สบายดีทางอ้ายเพิ่นก่อนอื่นก็อ่ะอยากถามชื่อแน่เนาะจังหน่อย ชื่อว่าได้ไหนชื่อเอกอ้ายเอกเนาะ
โอ้ทางลาวนี่บ่ฮู้จักชื่อเนาะ
เป็นครั้งแรกเลย
ทางลาวนี่ฮู้ดี ทางน้องบัน
ทางน้องเพิ่นฮู้แต่ว่าอ่าทางเฮาแหละก็หลายคนก็ยังบ่ทันฮู้
แม่น
แหละอืม
หลายๆคนก็อาจสิยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามอ้ายเพิ่น
แม่นเป็นจังใดแน่อ้ายมาเล่นลาว
ม่วนดี
ม่วนบ่
ม่วนอยู่ไทยก็เอิ้นว่าไงสนุก
สนุก
โอ้
ใครแต่มื้อนี้อากาศบ่ร้อนหน่อยเนาะแม่นบ่ลมเช้านี่เอออารมณ์บรรยากาศเหงื่อบ่ไหลเลยลมชิวๆไปเลยเนาะ
ก็แปลกอยู่เลยเนาะปกติสิฮ้อนเนาะ
อากาศร้อนมันจะเปลืองน้ำไง
แน่เห็นบ่
เดี๋ยวกินน้ำเยอะอีก
โอ้จังว่าเพิ่นอยากน้ำจักลืมออกมา โอ้
คุยคุยกันตอนเติบแล้วบ่เห็นหนังโอ้ยอยู่พี่น้อง ให้โอกาสให้บ่าวสาวคุยกันก่อนแล้วมื้อนี้จะได้มาถ่าย
แค่คุยแบบเล่นๆมาเที่ยวเนาะอืม
ตั้งแต่ไอ้มานี่ไปเที่ยวจากบนนะ
ไม่รู้นะ
หลายบ่อนบ่
มันไม่หลายหรอก
โอ้
มันแค่
สองสามบอนบ่
บ่เกินสองสามที่เลยเนาะ
อืมเลย
ไปไกลบ่ได้ มันร้อน ร้อนเกิน
อ้ายว่าจะหารู้จักหลายๆบ่อนจักหน่อยหดน้ำนี่พอได้ไปเลาะหดแหน่
แม่น
เออยายเพิ่นไปลิ้นบ่อื่นหมดสิบ่เห็นคนหดเนาะเคยเลาะไปเรื่อย
บางทีเพิ่นก็อยากลมนำแบบว่า บางทีว่า อ่า มาดินนำอันน้องบานนี่สิมาอันบัดสงกรานต์เพิ่นทันได้เมือเนาะอ้ายเนาะสิมาดินอยู่นี่ได้บ่แบบถ้าสงกรานต์หั้นนะอ้ายเพิ่นสิมาดินอยู่นี่ได้อยู่บ่เอ้าถ้าว่าเพิ่นสิมาดินนะแม่น
มาได้บ่มาดิน
อ๋อ
มาเล่นเฉย
มาเล่นเฉย
มาเล่นมาเที่ยวเนาะ
ๆอืม
มาเที่ยว
มาเล่นมาเที่ยว
มาเล่นนี่คือมื้อนี้เลยเนาะ
แม่นแม่นมาดินมาแบบว่าเฮากันเนาะนั่งดินนั่งร่มกันนี่แหละ
อืม
โดย
คือ
ก็บ่แม่นสิมีแต่ผู้เดียว
คือมาเที่ยวลาวเนาะจุดประสงค์ให้กัน
จากมาเที่ยวเบิ่งว่าอยู่ลาวนี่เป็นแบบใดเนาะการอยู่การกินการดิน แต่ละบ้านคือกันบ่
การเล่นมันที่เล่นสงกรานต์ไทยกับที่นี่มันไม่เหมือนกัน
โดย
มาได้จังมือแล้ว
มาถึงตั้งแต่วันที่ห้า
วันที่เก้า
มื้อนี้วันที่เก้าเนาะ
โดย
สี่มื้อ
เนาะคนลาวเพิ่นอยากไปเที่ยวอยู่ไทย คนไทยเพิ่นก็จะมาเที่ยวอยู่ลาวเฮา
นี่ตอนตอนตอนจะข้ามมา มีคนลาวข้ามมาเยอะนะข้ามมาเยอะอยู่
เพิ่นมาหลินเนาะมาเทศกาลและพักผ่อนก็ว่าจะหลินจังมือจังกลับ
จะกลับวันที่สิบเจ็ด
โอ้หลังสงกรานต์พุ่นเนาะ
ว่ามีใครไม่รู้ก็ชวนไปเล่นสงกรานต์วันที่สิบหกด้วย
<laughs>
สงสัยจะเมาอีก
โอ้มีบ่
ยังบ่ฟื้นเลย
โดย
เป็นอะไรเนาะน้องผันเสียงเงียบบ่ได้บ่ถามน้องผัน
ที่แรกกับ
น้องบันน้องบัน
บันบ่
ไม่
น้องบัน
ไม่บอกตรงนะ
เอ้ยไปฮอดผู้ใหม่
ผมผม
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อให้เพิ่นแล้วเนาะ
แม่น
ชื่อเลย
พอพอเจอคนคุยน้อยกว่าไอ้เราก็ต้องพูดใช่ไหม
โอ้
เราก็ต้องคุยไง
แม่น
แต่ถ้าว่าเจอคุยเยอะแบบนั้นอ่ะ ผมจะเงียบเลย
บ่
เออแบบนี้เนี่ย
แต่ผมนี่คุยเยอะเออคุยเยอะ
พูดไม่ไหว
เออ
สู้ไม่ไหว
คุยคืออันบางคำไพ่เพิ่นนี่บ่ไหวเนาะ
แต่ว่าถ้าว่าอันคนบ่คอยคุยคือน้องน้องบันนี่ฟังอย่างเดียวเนาะน้องบันอืม
แต่เราเราเออไม่ต้องมากหรอกแค่ถามก็ตอบแค่นั้น
แม่
โดย
ได้
เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นคนแบบเงียบๆอยู่แล้ว
ไป ว่าไปเจอไอ้คนที่ว่า พูดจนไม่มีช่องให้เราพูด
คือไผเนาะ
เว้นวรรคไว้เลยเนาะ
นั่งฟังอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่เคยเคยเจอ
ผู้สาวบ่
เคยเจออยู่ผู้สาวนี่แหละ
โอ้
พูดอย่างเดียวอ่ะ
อืม
ไม่มีโอกาสให้ไม่มีช่องให้เราพูดเลย
ๆเราก็เงียบอย่างเดียว
ใช่เงียบอย่างเดียวฟังอย่างเดียวเลย
แล้วไปไปบอกว่าเราพูดไม่เก่ง
อืม
ที่จริงบ่มีอันบ่มีจังหวะสิเว้าเนาะ
เขาเขาไม่ไม่เขาไม่ให้โอกาสเราพูดอ่ะ
แบบ
เขาพอพอเราจะพูดไหม
ยังบ่ทันจบบ่หยุดก่อนติข่อยบ่ทันเว้าจบ
โอ้ยผู้สาวทางไหนเด้เนาะแบบนะ มื้ออื่นนี่สิพาไปอันไอ้ไปหาอีกบ่มื้ออื่นนี่มีอยู่บ่แถวใกล้นี่ผู้สาวแบบนั้นน่ะนะ
ได้เว้าเก่งบ่
แม่น คันว่าไอ้
พูดเยอะเลยเนี่ย
คันว่าไอ้เอกสิเว้าเลยเพิ่นย่อมือหยุดก่อนให้ข่อยเว้าชุดก่อนโลด
บ่คือน้องเพิ่นแน่เนาะ
คือน้องบันเนี่ยยิ้มอย่างเดียวเนาะ
แม่
<laughs> ถามคำตอบคำอื
ยิ้มอย่างเดียวก็พอแล้ว
ยิ้มให้ก็พอเนาะก็คือว่าเฮามีโอกาสเว้าคุยในก็คือน้องเพิ่นคนเงียบๆคนบ่ค่อยเว้าค่อยจาเนาะ
บ่ค่อยออกอ่าจากบ้านจากเรือนว่าซั่น
แม่นคือว่าเอาง่ายๆว่าบัดบุญบัดศีลก็บ่ได้ไป สงกรานต์นี่สิไปดินใช่นะ
บางที่ก็บ่ไป
โอ้
คือหายากคน
ปีละเก้านะไปอยู่บ่
คือหายากนะสาวที่ว่าอยู่แต่บ้านแต่เรือน
อันเด
อืม
ผู้ดีได้อ้ายผู้ดีมาดินน้ำน้องเพิ่นได้เนาะสงกรานต์
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้ไปเนาะมอเลยอ้าย
ใช่
บ่มีหมู่ไป
เออคันว่าน้องเพิ่นไปนี่ หาบ่เห็น
บ่อยากไป
นะ
มาอีกน้ำอยู่เฮือนก็ไปเฮ็ดเฮือน
แม่
แบบบ่เคยไปเลยเนาะบ่เคยไป
ไปแหละอยากไปไกล
โอ้
เอ้า
เอออยากไป
เขาทางแล้วนะมั้ง
ไปทางใดเด้บัดนี้
เดี๋ยวพาข้ามไปเที่ยวมุกเลย
นี่
โอ้ไปบ่
เข้าทางบัดนี้
เที่ยวไกลเลยได้เพิ่นชวนไปนะ
ไปบ่น้องล่ะ
เอาบ่มีบัตร
ไม่แต่ว่ามันมันมันเที่ยวได้เจ็ดน่าจะสามวันหรือเจ็ดวัน
สามวัน โอ้ทำใบขาว
ใช่แต่
ถ้าว่า
เที่ยวได้สามวัน
สามวันสองคืน
สามวันสองคืน
ไปบ่ข่อยก็สิไปนำ
สามวันมันจะม่วนนะ
เออ
มันน้อย
ถ้าถ้าน้องไปนำก็สิให้ไปพาน้องไปนี่สิเอาไปนำบ่
ไปเที่ยวบ่เต็มที่เนาะสองสามวัน
ถ้าอันถ้าอันน่ะสแก้สิไปนำ
ถ้าสาวแก้วจะไปน้ำนั่นนะ
สิไปเป็น
พาน้องไปเป็นหมู่นี่สิให้ไปนำอยู่บ่
น้องบันเพิ่นนี่
ออกค่ารถให้ไหม
ได้
เออ
เออว่าจังไดบัดนี้น้องบันคันว่าคันว่าสาวแก้วตาไปน้ำนี่ เป็นหมู่เจ้านี่ ไปบ่
ก็อยากไปอยู่แต่ว่าหน่อยคนโหด
เอ้า
คนหนึ่ง
อยู่
แล้วบัดนี้สิเอา
คนหนึ่งบ่พอ
เอาไปอีกผู้หนึงนี่พ่อบ่
อยากไปให้หลายคน
แต่คน
เออมันจังม่วนเนาะ
ไป
ไปเบิดนี่
เอาคนในเฮือนบ่
อายมัน
ทำไปบุญอยู่อยู่บ่
แม่นเป็นฝูงเลย
มันสิดีบ่อายแล้วอะ
เต็มเฮือแล้วกันขึ้นเฮือนะ
แม่น
ไม่ไหว
แขกรับเชิญ
เออ
เชิญมาพี่น้อง
แขกบ่ได้รับเชิญตัวนี้
แขกบ่ได้
เนี่ยถ้าข้ามไปสามวันเนี่ยมันมันไปไม่ถึงไหนนะ
แม่นแม่น
มันไปไม่
อืม
ข้ามจังหวัดแทบไม่ได้
แม่นเฮาบ่มีบัตรเด้สามแค่สามวันได้เที่ยวแต่มุกดาหารเนาะ
อืมใช่
แค่สามวันพี่เอกว่าจะพาไปเที่ยวทะเลที่ระยองสักสองวันยังไม่ถึงเลย
สิบชั่วโมง
หมดเวลาซะแล้ว
ไปถึง
จากมุกไประยองสิบชั่วโมง
ก็กลับ
นั่นไง
โอ้
แล้วสิบชั่วโมงยังไม่ถึงด้วยทะเลอะ
อย่างนี้ต้องทำบัตร
สิได้ไปบัดนี้
ถ้าสี่ชั่วโมงเนาะ
เห็นบัตรกับเพื่อนสิออกเนาะ
เพื่อสิได้ก็เป็นเดือน
ขนส่งระยองไปอีก
อืม
น่าจะประมาณ เจ็ดแปดโล
น้องบันน้องบันได้เคยเคยไปหลินไปเที่ยวไสเนี่ยบ่ไกลๆยังบ่น้องบัน
สิบสิบกว่าชั่วโมง
บ่เคย
ยังบ่เคยไปหลินไสเออน้องบันนี่อายุหลายปานใดล่ะ
เก้า
สิบเก้าปีเออ
อยากไปเที่ยวใจอยู่ลาวนี่มีบ่อนอยากไป
ไม่ถ้าว่าสิบเก้าปีเนี่ยถ้าว่าเป็น
อยากไปถูกแขวง
ไม่ฮะ
อ้ายเพิ่น
เพิ่นอยากไปถูกแขวงนี่นี่
ในประเทศลาวบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ประเทศลาว
ทุกแขวงประเทศลาว
ประเทศลาว
ประเทศลาว
เดี๋ยวมื้อสิพาไปบ่อนหนึง
พาไปเที่ยวแถวสมบูรณ์ได้ไหม
ไปบ่
อ้ายเคยไปได้สมบูรณ์ได้เนาะ
ไปบ่ไปเนาะ
มีทีมงานคนนั้นก็ไป
โอ้ย
แม่ถ้าไปเที่ยวต้องเป็นทีม
แม่
คันจังม่วน
ไปแล้วข่อยบัดนี้
ต้องไปแพ็คหมูนะ
อยากไปแข่งขมวนข่อยคันว่าข่อยนี่นะ
ทีมไป
ชงสิม่วน
ได้ไปแล้วข่อยกะเว้าลัดไปสิแหล้วจักว่าอ้ายเพิ่นบ่ไปนำบ่จักเพิ่นย้านเป็นกกคเพิ่น
บอกเขาไปเขากันขับรถ
เนาะ
ขับ
ผู้ขับรถบ่
แยกออกบัดนี้
โอ้ไปขับรถก็ได้อยู่เนาะ
ขี่เหือคนละลำแล้วบัดจ่องเหือก็ดิเออ
อืม
แม่นยังเคยก่อขอคอนะเฮ้ย
บ่จักคือกันนะบ่ไปซื่อ
บ่ที่น้องแม่แม่นยังก่อขอคอนะ
อ่ะลอง
ไก่ก็ไข่ก็ควายดิ
โดย
หลายคนสิหัวคำสุดท้าย
เว้าหยอกกันเว้าหยอกว่าโน้โหม่วนกันไปเนาะตามภาษาเฮาก็มาดินมาหัวนำมาหนุ่มไทยเพิ่นที่ว่ามาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่น
มาเรียนชาวโสด
แม่น
โสดแต่
เพิ่นก็มาแบบมาดินนี่แหละเนาะอ้ายเนาะบ่ได้มาแบบว่าสิเอาเป็นคู่เป็นคีง
ใช่
โดยก็เห็นน้องเพิ่นออกคลิปก็คิดโอ้น้อง
เอาเป็นคู่ไม่ได้หรอกมันต้องคุยกันเยอะ
แม่นโดยโดยโดย
ต้องใส่เวลาเนาะ
เพราะเราถ้าคุยกันไม่เข้าใจเกิดเกิดคุยเกิด มาเป็นคู่แล้วเกิดคบกันแล้วไม่เข้าใจกันนะมันก็ต้องต่างคนต่างไป
โดยโดยโดย
น้องบันเป็นจังไดคะอ้ายเพิ่นมาเล่นนำรู้สึกแนวใดดีใจ ตื่นเต้นอยู่บ่ที่ว่าเพิ่นมาแรก
ตื่นเต้นจัง
ๆ
รู้สึกอาย
อาย
อาย
นอกนอกจากอ้ายเพิ่นแล้วมีไผอีกบ่มาลิ้นนำมีแต่อ้ายเพิ่นคนเดียวนี่
บ่มี แม่
รู้สึกอายๆนี่คือว่าอายทีม YouTube บ่หรือว่าอายอายเพิ่น
อายเบิดทุกคน
โอ้
น้อง
โดยโดยโดย
ชัดเจนดี
เคยเห็นแล้วบ่เคยเห็นอ้ายหมดเคยเห็นกะ
แม่น แต่ว่าแต่ว่าสำหรับข่อยนี่คือเราสิบ่อาย
เนี่ยน้องมันคือคนกิน
เห็นข่อยเว้าเรายับเข้ามาโลดเราจะอันฮู้เรื่องว่าข่อยเว้าอีหยังมันนั่งฟัง
บ่
แล้วฟังก่อน
เราฟังบ่ทัน
แม่น
เอาไว้พุ่นเนาะ
แม่น
แต่บ่ยับเข้าก็ได้ยินนะเจ้าน่ะ
แม่นข่อยเว่าโอ้ยเสียงดังฟังชัดผู้ได้ยินฮอดตุคำผู้
กลางวัดก็ได้ยิน
แม่นเอิ้นใส่รถ
เออ
น่าน่าจะเป็นเป็นโฆษกวัด
แม่น
โอ้
ดีมากเลยนะเออ แต่ว่าแต่ว่า
คำไพ่ได้งานใหม่
แต่ว่าที่วัดเขาอะเขาไม่รับ ลองลองไปสมัครดูหลายครั้งแล้ว เขาว่าพอคนแล้วครับ
โอ้เป็นไทยแล้วบ่บัดนี้น่ะ
ผมก็อยากจะไปสมัครอยู่นะมันก็งานงานก็
เอาละได้บัด
ดี
แต่ไม่มีเงินเดือน
ถึงจะไม่มีเงินเดือน แต่เราก็อยู่ได้นะ เพราะว่ามีอัน
เข้าวัด
เขาว่า
เข้าวัด
อะไรอะไรก็เขาจะไอ้ลงไปที่ที่วัดนะ
โอ้ยเพิ่นเป็นคนไทยมาครึ่ง
ของฟรีเนาะ
กะเฮียนเว้าไทยน้ำเพิ่นเนาะเพราะว่าอันอ้ายเพิ่นก็มาหลายมื้อนะก็เลยอยากเฮียนเว้าเพื่อหาว่าได้ไปอันแหละ
เดี๋ยวเราเพิ่นชวน
บ่ คันว่าเพิ่นชวนยังดีนะ กะเฮียนเว้าไว้ก่อน
เออแต่ก็ว่านะตั้งแต่มานี่ยังไม่เคยไปวัดเลย
โอ้
นี่ชวนน้องบันไป
ไปไหว้พระ
น้องบันนี่นี่น้องบันก็ไปอยู่แต่ว่าวัด
เนื่องในอันว่าสงกรานต์นี่น้องบันสิอันมีอัน
ไปสงพระอยู่แล้วว่าน้องบันไปอยู่บ่
วัดพอแนะนำอยู่ว่าให้อ้ายเพิ่นไปส่งพระส่งหยังนี่ โอ้ ไปจะเก้าวัดนี่นะ มีบ่
มื้อสงกรานต์ก่อนเนาะ
พอแนะนำอ้ายเพิ่นไปได้อยู่บ่
ปลงพระก่อน
บ่เคยไปเก้าวัดมีแต่ในบ้าน
โอ้
ไปแต่วัดในบ้านเอง
เคยเคยฮดแต่พระเก้าองค์เนาะ
ไปแต่วัดเดียว อืม คันว่าคันว่าสิบองค์นี่ก็ บ่เคยอีก
บ่เคย
เคยแต่เก้าพี่น้องเลย
เกินอีกแล้ว
เนาะ ปีนี้ให้ฮอดสิบเนาะปีนี้เนาะ
บ่ฮู้คือกันเลย
ฮอดสิบองค์เลยปีนี้นะ
เด้คันไปปีนี้ก็ชวนทางไอ้เอกเพิ่นมาส่งพระอยู่บ้านแน่
แม่น ทางเอกเพิ่นก็มักอยู่เพิ่นจะไปอยู่
แล้ว ทางเฮือนน้องก็มีรถอยู่บ่แหละ
ไปลินไปเที่ยว
แต่รถไทยแหละ
เออ
บ่รถจักรอะนะ
รถจักรบ่มี
คันว่าจักรก็มีแต่จักรยานเนาะ
ไปเที่ยวสงกรานต์มันก็ยากได้เนาะแบบว่าเฮาสิไปดินไปเที่ยวแบบว่าสิไปตลาดนี่ได้ซะเอารถใช่ซะ
รถไทยแบบเอารถไทย
เออรถไถนั่นแหละจะได้ขี่หลายคนต้องจำเป็นรถจักรหั่นน่ะ
แบบว่าถ้าอยากไปตลาดนี่ต้องให้พ่อ
ระหว่างเดินทางก็ย้อนไปนำเนาะ
พาไป แต่ว่าสิไปเองนี่แม่นบ่ได้ไปบ่
แม่น
โอ้ โดยโดยเพราะว่าแบบว่าทางน้องเพิ่นก็บ่มีรถมีรางเนาะ
โดย
อืมอาจสิบ่ได้ไปอ่าเที่ยวสงกรานต์คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ เนาะได้ดินอยู่บ้าน เพราะว่า บ้านก็บ่ได้ อยู่แต่เฮือน เพราะว่าอากาศร้อนเนาะอืมบ่ได้อาจเพิ่นสิได้มาดินอยู่เฮือนเด้บัดนี้ เฮาก็มาฝากอ้ายเพิ่นอยู่นี่เฮาก็ไปเที่ยวเฮาก็ดิ ฮะ
มามามาชวนน้องพัน
เออทำไม
น้องบันไปเที่ยว เพิ่นบ่มีรถก็ทาง
มีอ้ายมาชวนน้องบันไปเที่ยวเด้
เที่ยวแถวใกล้
ถ้าอ้ายเพิ่นมาชวนไปหรือว่ามีรถมีอีหยังมารับก็สิไปบ่
ไปก็ไป
เอ้าก็ไปซุ่มเอื้อยๆเนี่ยไปนำ
ไปค่ะ
โอ้ โดย
ไปกับเอ้ยแก้วสองคนกับไอ้เอก
สาม
สามคนพอบ่
ไปบ่บ่ไป
เอ้า
เพิ่มอีก
น้องหล่าบ่
เพิ่มอีก
ข้อยก็คู่ข้อยก็มี
หืม
เอาคู่คู่เจ้ากับข่อยสิเอาไปเรียนต่างหากอันนั้นน่ะ เออ
อ้าวมันก็อัดสามได้รถกันเนาะ
ไม่ถ้าก็ไปแบบนี้เขาไม่ไปไงแล้วก็เอาพ่อแม่ไปด้วย
โอ้
เอาแบบพ่อแม่ไปไปน้ำนี่ได้บ่ ได้บ่เอาแบบเอาพ่อแม่ไปเที่ยวไปเที่ยวน้ำนี่ได้
ถ้าเพิ่นสิไป
อ่ะ
ปกติเพิ่นก็ไปหลิ้นอยู่บ่พ่อกับแม่
บ่ไป
เพิ่นบ่มักไปเที่ยวคือกันเนาะ
คือเห็น
คันแต่ลูกเพิ่นยังบ่ไป ลูกลูกยังหนุ่มแท้คือน้องบันนี่ก็ยังว่าบ่ค่อยมักไปเที่ยวเนาะมีแต่อยู่เฮือน นะ
หายาก
หายากเลยนี่เนาะผู้หญิงแบบว่าบ่มักเที่ยวนี่บ่มีบ่อยากมี ส่วนหลาย
หายาก
ปกติ
คนถ้าเป็นถ้าเป็นผู้สาวสาวสาวไทยนะ ยังไม่ทันสว่างไปไหนได้ไม่รู้
โอ้
อันนี้คือว่ามา ตอนใดก็พ่ออยู่นี่ตลอดเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นสาวบ้านๆนั่นเด้
สาวบ้านนา
สาวบ้านนา
เพื่อนก็อยู่ตรงนา
ยิ้ม
บ่แม่นนาบ่แม่นนาใกล้เฮือนบ่
แต่ส่วนมากมันอยู่บ้าน
นาใกล้เฮือน
เงินนะไกลนะ
สงกรานต์ลอยกระทง อะไรก็แล้วแต่นะผมไม่ค่อยออกไปไหน
อืม
ใครใครมาหาไม่เคยไม่เคยอยู่หรอกบ้านอยู่ในสวนอย่างเดียว
อืม
เก็บตัวอยู่นั่นแหละ
เนี่ยคือกับน้องนี่เลยเนาะ
แบบคือกันกับน้องเลย
ชอบชอบอยู่แบบไง
อย่างเงียบ
อยู่แบบธรรมชาติ
เพราะว่าถ้าออกมาอยู่บ้านถ้ากลับมานอนอยู่บ้าน เสียงตู้มั่งอะไรมั่งโอ้ ไม่ได้
ช่วงอ้ายมาลิ่นมาเที่ยวเมืองลาวบัดนี้ผู้ใดดูแลสวนให้มีคนบ่
ไม่มีมีน้องชายอยู่
ๆโอ้นึกว่าจ้างคนงานบ่แม่นบ่
มีคนลาวอยู่คนคนจ้างอยู่คนรู้จักกัน
อ๋อ
เขาเคยไปกรีดยางไง
จ้างเขาเป็นปีบ่หรือว่าเป็นเดือน อ่าจ้างคนงานคนที่ไป
จ้างคนงานนะ ไอ้ถ้าว่า ตัดมีมีตัดทุเรียนด้วยอะไรด้วยผมจ้างเป็นเดือน
อ๋อ ก็คือเดือนละเท่าไหร่
ก็ คิดเป็นถ้านับเป็นคิดเป็นวันอ่ะทีละเอาวันหกร้อยอ่ะ
โอ้
เป็นเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
บ่รับคนอีกบ่
หืม
บ่รับคนอีกบ่สแก้วสิไปสมัคร
ไปทำอะไรรดน้
เอ้าทำหยังก็ทำเด้อเนาะ
ำไปลากสายยาง
โอ้ยหนักเลยแบบนั้น
เออไม่ใช้แล้วเขาเขาไม่ใช้สายยางแล้วเขาใช้แบบ
โอ้
ทอด
พูดคุยน้ำเพิ่นก็หึงเด้
โดย
เนาะ
ครึ่งโลก็สามร้อย
โดยเฮาก็พูดคุยโอลมน้ำอ้ายกับน้องเพิ่นก็หลายสมควรเลยเนาะ โดยก็ขอขอบมุกขอบใจทางเอื้อยกับน้องเพิ่นที่สละเวลาให้
เอื้อยกับน้อง
อ้ายกับน้อง
น้อง
เออ
กลายเป็นกระเทยกับบาด
เออลงหลังลงหน้าแล้วบัดนี้
อ้ายกับน้อง
อ้ายกับน้องเนาะสาวแก้วลงหน้าลงหลังเลย
สั้นแต่มีแต่พาข่อยคุยหลายข่อยก็ลืมไปนำ
เนาะ
ลงๆลืมๆเอาเลย
อากาศคือบดอยู่นะมื้อนี้ฮะ
หรือว่าอยู่เขาบ่
ย่านอยู่เด้อ
ร้อยฝนตกเห็นตกสักที
วันที่
ใครว่าฝนตก
วันที่สิบเอ็ด ตกแน่นอนเลย ถ้าไม่ไม่สิบเอ็ดก็สิบสาม
ง่ายไปเรื่อยๆบ่แม่นมื้อใดก็ต้องมื้อหนึงเนาะ
โดยอ่ะสบาย
สบายดีเด้อน้องบันเด้อ
สบายดี
น้องบัน
โดย